พอแล้วพอแล้วอาร์มพอแล้ว พอแล้ว เราไม่ได้มาเต้นนะอาร์ม เราไม่ได้มาเต้นนะวันเนี้ย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาเซียน มิตรภาพและความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว
We are one
ไซโชวิท
อาเซียนคิด
of ปางศิลาทองศึกษา School
ของใหม่เก้า
ของเก่าก็ไม่ทิ้ง
เอกลักษณ์เมืองกำแพง
นำพาสู่อาเซียน กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน ซินเจ้า เป็นคำทักทายของประเทศเวียดนาม ดิฉันน้องอาร์มมิ้งค่ะ เด็กชายธวัชชัยโพวัชนะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
นี้ค่ะ เป็นคำทักทายของประเทศสิงคโปร์ อามค่ะ จิรศักดิ์สำราญ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
มิงกะลาบา เป็นคำทักทายของประเทศเมียนมา ผมออฟครับ นายภูมิละม่วงงาม เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ
ทุกท่านคงทราบกันดีแล้วใช่ไหมคะว่า ในปีพ.ศ. 2558 เราจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบค่ะ เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์จึงมีความสำคัญในชีวิตประจำวันเราเป็นอย่างมากค่ะ เพื่อใช้ในการผลักดันให้เราก้าวสู่ประชาคมอาเซียน
ใช่แล้วค่ะ ทุกคนต้องมีการตื่นตัวตลอดเวลา และนำวิทยาศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้บ่อยขึ้นนะคะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆรอบตัวเรากันก่อนเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจึงอยากเสนอการแสดงไซโชว์ที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
มหัศจรรย์วิทยาศาสตร์แขนกล
วิทยาศาสตร์แขนกลค่ะ
ค่ะ อาร์มวันนี้อาร์มมีอะไรมาให้พวกเราดูล่ะ
อ๋อ วันนี้นะ เราก็มีน้ำพุ แต่
ฮะ
อ้ามกับออฟอะเคยเห็นน้ำพุบ้างหรือเปล่าคะ
ก็เคยสิอาร์มน้ำพุที่เกิดจากธรรมชาติ และก็เกิดจากเครื่องไงอาร์ม
ใช่ น้ำพุที่อ้ำว่าก็มีเหตุผล แล้วน้ำพุที่เกิดจากธรรมชาติล่ะคะเพื่อนๆ ออฟคะ น้ำพุที่เกิดจากธรรมชาติล่ะคะ
อ๋อ ก็ที่ออฟเคยเห็นมานะครับ ก็จะมีน้ำพุบ่อพระร่วงที่จังหวัดกำแพงเขาเกตนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็คือน้ำพุร้อนนะคะ ที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ แต่วันนี้เราจะมาโชว์น้ำพุสีกันค่ะ น้ำพุสีในที่นี้ก็คือเกิดจากหลักการทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้สารเคมี2ตัวค่ะ
โอ้โห
เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ
โอ้โห แค่สารเคมีสองตัวทำให้เกิดน้ำพุได้เหรอ
งั้นเรามาลองดูพร้อมกันค่ะ
เรามาลองดูเลยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยค่ะ
ลองดูค่ะ ใส่สารบางอย่างลงไปนะคะ
สารบางอย่างที่อาร์มว่ามันคืออะไร
โอ้โห มีกลิ่นฉุนมากเลยนะครับ
และที่สำคัญตามด้วยสีค่ะ เราต้องใส่สีลงไป สารที่สำคัญค่ะ ที่เราจะขาดไม่ได้ จนกลายเป็นน้ำพุสีค่ะ นั่นก็คือ สนใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าสารชนิดนี้คืออะไร เดี๋ยวน้องอาร์มขออุบไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เรามาดูกันก่อนค่ะ นับเป็นภาษาเวียดนามค่ะ นิติโตง
นิดนิดโต่งพร้อมๆกันนะคะ
พร้อมกันค่ะ นับค่ะ
นับช่วยกันหน่อยนะคะ นิดนิดโต่งพร้อมๆกันค่ะ โอ้โห ฟองเกิดขึ้นแล้ว มันก็เหมือนน้ำพุนี่อาร์ม
ใช่แล้ว
โอ้โห
มันคือน้ำพุสีในวิทยาศาสตร์ของเรานี่เองนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะอาร์มเนี่ยมันเกิดอย่างนี้ได้แหละทำไมมันเกิดอย่างนี้ได้ยังไงอาร์ม
ค่ะ อามค่ะ ออฟค่ะ และเพื่อนๆค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมน้ำพุสีจึงเกิดขึ้นได้ ค่ะ ที่เกิดเป็นน้ำพุสีได้ก็เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องมีสารซึ่งมีสภาพเป็นกรดและเบสนะคะ เมื่อสารสองชนิดนี้ทำปฏิกิริยานะคะ จะเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดค่ะ และสารสองชนิดนี้ที่ว่าก็คือ 1 ค่ะ น้ำส้มสายชูหรือกรดอะซิติกก็ได้ค่ะ 2 ผงเบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตค่ะ เมื่อสารสองชนิดนี้ซึ่งมีสภาพเป็นกรดและเบสนะคะทำปฏิกิริยากัน จะทำให้เกิดเป็นน้ำพุสีค่ะ แต่ก่อนจะเกิดเป็นน้ำพุสีต้องเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และแทรกเข้าไปในชั้นน้ำเพื่อที่จะดันน้ำออกมาค่ะ
อ้าวน้องอาร์มครับ แล้วมันสามารถนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้ยังไงเหรอครับ
น้ำพุสีของเรานะคะ สามารถนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันของเราได้ก็คือ การทำขนมปังค่ะ เพื่อนๆหรือออฟอาร์มนะคะ ที่เคยทำขนมปังหรือรับประทานขนมปังคะลองสังเกตข้างในเนื้อขนมปังดูนะคะ ว่าจะมีรูพุนของอากาศค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ในเนื้อขนมปังนี้นะคะ จะเกิดจากสารสองชนิดซึ่งมีสภาพเป็นกรดและเบสค่ะทำปฏิกิริยากัน
ใช่แล้วค่ะ
จึงเกิดเป็นขนมปังค่ะ จึงเกิดทำให้ขนมปังเนี่ยนะคะโป่งและฟูขึ้นค่ะ เพราะในเนื้อขนมปังมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ
แล้วอ้ำนะคะ เพื่อนๆอยากรู้ไห คะว่าอ้ำจะมีอะไรมาโชว์ทีเด็ดให้กับพวกเราดูคะ
วันนี้อ้ำจะมาทำกับสิ่งสวยงามไงอาร์มกับออฟ
โอ้โห
แล้วสิ่งสวยงามที่อ้ำว่านั้นคืออะไรเหรอคะ
สิ่งสวยงามที่อ้ำว่าก็คือ น้ำสี สีสองสีไง อาร์มกับออฟลองเอาสีสองสีนี้เทรวมกันดูสิ
งั้นดูนะคะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
โอ้โหอ้ำ สีมันผสมกันไง
เห็นไหม สีมันผสมกัน
ใช่อ้ำจะมาโชว์แค่นี้เหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกอาร์มกับออฟ แต่วันนี้อ้ำจะทำให้สีมันไม่รวมกันไง
งั้นเรามาดูพร้อมกันค่ะว่าอ้ำจะโม้หรือเปล่า
เพื่อนๆรอดูเลย
มันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ ก็เห็นอยู่นะครับว่าสีมันรวมกัน
ใช่ค่ะสีมันรวมกันเรามาดูอ้ำพร้อมกันค่ะเตรียมพร้อมนะคะดูค่ะหวังว่าอ้ำคงจะไม่โม้นะคะค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะสีทั้งสองสีนะคะกำลังจะทำปฏิกิริยากันค่ะเพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่าทำไมสีแดงจึงลอยขึ้นบนและสีฟ้าจึงลอยลงล่างคะอ้ำคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่า สีแดงจะลอยขึ้นสู่ข้างบน และสีฟ้าจะลอยลงสู่ข้างล่าง มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า น้ำสีแดง เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าน้ำสีแดงซึ่งแทนด้วยน้ำร้อนมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเย็น จึงทำให้น้ำสีแดงลอยขึ้นสู่ข้างบน และน้ำสีฟ้ามีความแทนด้วยน้ำเย็น มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำร้อน จึงทำให้น้ำสีฟ้าลอยลงสู่ข้างล่าง และหลักการเดียวกันนี้สามารถนำไปใช้ในการสร้างบ้านทรงไทยนะคะ ในการสร้างบ้านทรงไทย การสร้างบ้านทรงไทยจะมีการยกใต้ถุนบ้านให้สูงขึ้น มีช่องว่างบริเวณใต้หลังคา เมื่ออากาศร้อน ความร้อนก็จะลอยตัวขึ้นสูง และไหลออกบริเวณใต้หลังคา เมื่ออากาศเย็น อากาศเย็นจะพัดผ่านบริเวณใต้ถุนบ้าน ทำให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศ จึงทำให้ตัวบ้านนั้นเย็นสบาย
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วค่ะ และวันนี้ออฟมีอะไรมาให้พวกเราดูล่ะ
วันนี้นะครับ
นั่นสิคะ
ออฟก็จะมาทำมหัศจรรย์ความร้อนที่ไม่ร้อนอย่างที่คิดนะครับ
มันจะเป็นไปได้เหรอออฟ
แล้วมันคืออะไรล่ะ
อ๋อวันนี้ก็ออฟก็จะมาจุดฟองให้ติดไฟครับ
ฮะ ฟองติดไฟ ฟองมันอยู่ในน้ำ แล้วมันจะติดไฟได้ยังไงล่ะออฟ
ค่ะ แล้วฟองที่ออฟว่าเนี่ยคือฟองอะไรคะ
เพื่อนๆคิดว่าออฟจะทำได้หรือเปล่า
ก่อนอื่นนะครับ
เรามาดูกันค่ะ
เดี๋ยวออฟจะใส่ส่วนผสมที่สำคัญลงไปนะครับ
ส่วนผสมที่สำคัญที่ออฟว่านั้นมันคืออะไรกันเพื่อนๆจับตาดูเลยค่ะ
ใช่ น้ำเหลืองๆนี่คืออะไรกันเหรอคะ
เดี๋ยวออฟจะคนฟองให้เกิดฟองนะครับ
เพื่อนๆรอดูเลย
งั้นเรามาดูพร้อมกันค่ะ
มันคืออะไร
กดสารบางอย่างลงไปนะครับ
สารบางอย่างที่ออฟว่ามันคืออะไร โอ้โห น้ำมีฟองออกมาด้วย
โอ้โห น่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ
แค่นี้ก็มหัศจรรย์แล้วออฟ
แล้วออฟจะทำยังไงต่อไปอะคะ
อามลองเอาทีตักดูสิครับ
ค่ะ เพื่อนๆรอดูพร้อมกันนะคะ
ฟองนะครับ
มันจะเกิดไฟได้หรือเปล่าเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ออฟด้วยนะคะ
ค่ะ แต่อามว่า มันคงไม่เกิดอะไรขึ้น
เพื่อนๆช่วยนับเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกันด้วยนะครับ
จะเกิดอะไรคะ
one two
สี่
three
โอ้โห
โอ้โห
มีไฟเกิดขึ้นด้วย
ออฟทำได้จริงๆด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ออฟหน่อยค่ะ
แต่วันนี้ออฟมีแค่นี้เหรอ
ยังไม่หมดแค่นี้นะอ้ำเดี๋ยวออฟเนี่ยจะเอามือช้อนฟองขึ้นมาแล้วก็จุดไฟครับ
งั้นอามขอจุดไฟให้ออฟแทนก็แล้วกันค่ะ
ได้เลยครับ
คุณคิดว่าออฟจะทำประกันมาหรือยังนะ
แต่
ก็ไม่กันหรอก
ใช่ ประกันโรงเรียนอะออฟทำไว้หรือยัง
ก็มีบ้างแล้วนะครับว่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
ค่ะ งั้นเรามาดูพร้อมกันค่ะ
ช่วยนับด้วยนะคะ
นับเป็นภาษาลาวค่ะ
นับเป็นภาษา
หนึ่งสองสาม
2 3
นับค่ะ
เริ่มเลยครับ
หนึ่งสอง
2 3 โอ้โห
โอ้โห
ไฟลุกด้วย
ออฟทำได้จริงๆด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ออฟอีกทีด้วยค่ะ
แล้วดารา
ขอบคุณครับ
ผู้ชมน่ารักคนไหนสนใจจะมาเล่นกับเราบ้างคะ
ค่ะ
ขึ้นมาเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ขอตัวแทน2คนค่ะ
ขอตัวแทนผู้หญิงและผู้ชายนะครับ
เชิญค่ะ ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งค่ะ
ขอตัวแทน2คนเลยค่ะ
เชิญค่ะ
อาบน้ำเลยนะคะ เอาดึงมาเลย
ไม่มีให้เพื่อนลงไปดึงมาแล้วนะครับ <laughs> ขอผู้หญิงหนึ่งคนครับ
ไปค่ะ
เชิญค่ะ
เสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
เชิญค่ะ ขึ้นมาร่วมสนุกกับเราได้เลยนะคะ
ถามครับ
ขอถามพี่หน่อยค่ะว่าพี่ชื่ออะไรคะ
วุ้นค่ะ
วุ้น
พี่วุ้นนะครับพี่วุ้นกลัวร้อนไหมครับ ไม่กลัวร้อนนะครับแต่เมื่อกี้ผมก็ร้อน
แล้วน้องคนนี้ล่ะคะชื่ออะไรคะ
แม็กครับ
อ๋อ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มพี่วุ้นก่อนเลยนะครับ เอามือแช่น้ำก่อนครับความปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็ช้อนฟองขึ้นมา
เพื่อนๆของพี่วุ้นช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่วยนับพร้อมกันหน่อยนะคะ 1 2 3
โอ้ไฟลุกนะครับ
ขอบคุณพี่วุ้นมากเลยค่ะ รอสักครู่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวรอข้างหลังนะครับรอข้างหน้านะครับ
เชิญน้องผู้ชายเลยค่ะ
แช่น้ำก่อนนะครับช้อนฟองขึ้นมาครับ เยอะๆเลยน้อยไปมันไม่รู้
เพื่อนๆของน้องคนนี้ช่วยเป็นกำลังใจด้วย
เดี๋ยวออฟ
ส่ง
นะคะ
ไป
กำลังใจให้น้องคนนี้หน่อยค่ะ
1 2 3โอ้โห
เกิดไฟแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย ค่ะ
และทางโรงเรียนมีตุ๊กตาของขวัญมาให้จากโรงเรียนด้วยนะคะ
ค่ะ ทางโรงเรียนเราค่ะ ค่ะทางโรงเรียนวัดศิลาทองก็ได้มีตุ๊กตาเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้ค่ะ
ไปให้เราผู้ชายค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มาร่วมสนุก
ขอบคุณมากครับ
อ้าวออฟแล้วฟองมันจะเสร็จไปได้ไงอ่ะมันเป็นยังไงหรอ
น้ำเสีย
มีอ้าวอยากรู้ใช่ไหมครับว่าฟองเกิดไฟได้ยังไง หลักการทดลองนี้นะครับ
แหม
ใช้หลักการแรงตึงผิวของน้ำบวกกับน้ำยาล้างจานนะครับ เมื่อกดแก๊สมีเทนลงไปในน้ำที่ผสมกับน้ำยาล้างจานอยู่ ก็จะเกิดฟองที่อัดแก๊สมีเทนลอยตัวขึ้นอยู่บนผิวน้ำนะครับ เมื่อเราจุดไฟที่ฟอง ฟองก็จะติดไฟทันทีเหมือนที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่เลยครับ การทดลองนี้นะครับสามารถนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้เช่น
แน่นอนค่ะ
การแสดงในพิธีเปิดหรือกิจกรรมต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อนๆทางบ้านที่อยากจะลองทดลองดูก็ขอให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับ เพราะว่าการทดลองนี้ค่อนข้างที่จะมีอันตรายสูงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราขนาดไหน
วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราทุกที่ เห็นไหมคะว่าวิทยาศาสตร์ไม่ยากอย่างที่เราคิดค่ะ
จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์และ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็ขออภัยกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ